สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องเงินนะคะ วันนี้หนูจะมาอ่านมังงะจีนหยวนนะคะ มาต่อตอนที่แล้วนะคะ ก็ตอนหกสิบสี่หาหกสิบห้านะคะ ก็เพื่อมีเป็นการใช้เวลากับไปชมคลิปกันได้เลยค่ะ แบบนี้คงไม่ดี ต้องหลอกตา ภาพลวงตาความเป็นจริง เอ๊ะเด็กหญิงทั้งสองมีวิสัยทัศน์จริงๆ นี่คือผ้าไหมที่ดีที่สุดในวานโจวสิบสองเงิน ผ้าสิบสองเงินผ้าไหมนี้มีราคาแพงกว่าทองคำเลยนะ คนทั่วไปซื้อไม่ได้ โอเค อันนี้จำเป็นห่อให้ข้าสิ ได้ขอรับ พวกเขาไม่ควรเป็นคนธรรมดามีเลือดที่แข็งแกร่งหายใจยาวแปดสิบ พวกเขาเป็นครอบครัวผู้ฝึกฝนแน่ๆ เฮ้ คุณลูกค้าสัมผัสแบบนั้นไม่ดีเลย ดูเรียบร้อย แต่กีบนั่นเป็นกิ่งก้านเหรอแปลกจัง โอเค ข้าแค่แตะมันลงไปเพื่อดูว่าทุกวันนี้ผ้าไหมมีความแตกต่างกันอย่างไร เจ้าของร้านช่วยเลือกเสื้อผ้าสามชิ้นให้หน่อย โอเค รอสักครู่ ผู้หญิงสองคนดูแปลกมาก เห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่ได้น่าเกลียด ไม่รู้ว่าเป็นการแต่งหน้าหรือจงใจจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่า บางทีอาจจะไม่เข้าใจมันจริงๆ มองไม่เห็นชัด ต้องดูที่ถนนก่อน เป็นไปไม่ได้ว่าผู้ชายยกกระดานหมากรุกจะยังอยู่ที่เดิม เครื่องประดับหยก เครื่องประดับหยกมาใหม่ กำไลหยก และแหวนหยก ล้วนเป็นหยกที่ดี นั่นไง เป็นนักปราชญ์งั้นเหรอ ดูเครื่องประดับหยกเหล่านี้สิ เขียวแค่ไหน ติดผมนี้ราคาเท่าไหร่ อ๋อ พื้นผิวนี้ธรรมดาแค่สามสิบทองแดง ฮ่าฮ่า สามสิบทองแดงนี่ยังไม่พอ ข้าคิดว่าหนึ่งหรือสองคุ้มราคา ฮ่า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  ไม่เลวดีจริงๆ คนนี้เพิ่งจากไป กำไลสองสามเดือน คุณลูกค้ากิ๊บติดผมนี้ไม่คุ้มมาก ข้าไม่ต้องการอะไรมาก กิ๊บหยกบึกนี้แกะสลักด้วยวัสดุหยาบอย่างมากที่สุดก็ควรแค่แกะแค่สองหรือสามสิบทองแดง ถ้าชอบจริงๆ ให้เหรียญทองแดงเหรียญใหญ่ๆ ก็ได้ ท่านชื่ออะไรงั้นเหรอ อ๊ะ ข้าชื่อหลินเทียน และข้าได้ตั้งแผงขายของที่นี่ เงินที่ท่านให้มา แล้วถ้าข้าไม่ขายมันล่ะ ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกังวล ข้าชอบมันนี่มาก และข้าจะซื้อมันวันนี้ ได้ยินมาว่าอาหารของจุนเทียนสุยเซียงรสดีมาก พี่หลิน เคยไปที่นั่นไหม หา ที่นี่แพงเกินไป ข้าเป็นแค่พ่อค้าที่หยาบคาย ข้าได้ยินมาว่าที่นี่แพงมาก อาหารสามปีจะมีราคาแพงแค่ไหน ซุปหัวปลามาแล้ว กะหล่ำปลีตุ๋นเนื้อก็กำลังมา ฮ่าฮ่าฮ่า พี่หลิน ข้าหิวนิดหน่อย ขอกินก่อนนะครับ พี่หลินอิ่มหรือเปล่า กลัวกินไม่อิ่ม ย่าย่าย่า ท่านเป็นญาติของตระกูลหลินของเราหรือไม่ ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าไม่ใช่ญาติของท่าน แต่ข้ามีข้อสงสัยที่อยากจะถามพี่หลิน ถ้าจะให้พี่หลินเลือก เก่งกล้าร่ำรวยกับอยู่อย่างสงบสุขมั่นคง ข้าไม่มีความหรูหรือความทะเยอทะยานนัก ข้าแค่ต้องการแต่งงานกับภรรยาและมีลูกสองคนและใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ข้าพอใจมากที่จะสามารถมอบจุดสิ้นสุดของชายชราให้กับพ่อแม่ได้และก็มอบจุดจบของวัยชราให้ข้าด้วย อย่างไรก็ตามผู้คนจะเปลี่ยนไป ยิ่งได้มาก ยิ่งอยากได้แน่นอน พอใจกับที่มีก็ดีนะ โอเคพี่หลิน ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ขอรับ พี่หลินมีพรสวรรค์ด้านวาทกรรมที่ยอดเยี่ยม จะเป็นอาจารย์โรงเรียนมัธยมในปีนี้อย่างแน่นอนงั้นเหรอ พี่หลินจะเป็นคนที่จะมาทำหน้าที่ของข้าในปีนี้ ถึงเวลาที่อาจารย์หยินจะเป็นที่รู้จักมากของอาจารย์หยิน จินโจวคฤหาสน์ซุยหุย การทดสอบหลักฐานเริ่มขึ้นแล้ว นำปากกา หินหมึก กล่องอาหาร มาด้วยและกงหยวนจะจัดเตรียมกระดาษสีและน้ำให้ เข้าไปได้แล้ว ท่านคือหยินเจ้าเหยียน รู้จักข้างั้นเหรอ ข้าไม่รู้จักแต่ข้าได้อ่านถัดสีถีนกของท่านเกี่ยวกับเรื่องราวของเด็กๆและการเดินทางท่องเที่ยวยามค่ำคืน ซึ่งค่อนข้างน่าสนใจ งานซุ่มซ่ามของข้าไม่กล้าให้ท่านชม เอาละ ทำแบบนี้ทดสอบให้ดี หวังว่าท่านจะได้อันดับหนึ่ง ข้าจะทำให้ดีที่สุด เริ่มสอบของของดังแล้ว แม้ว่าจะมีตำแหน่งว่างในข้อความอยู่บ้าง แต่ก็ดี เนื้อหาครอบคลุมและมีรายละเอียด เราสามารถควบคุมความแห้งแล้งได้อยู่แล้วโดยอาศัยสิ่งนี้ ท่านท่านคิดยังไง ครึ่งเดือนต่อมา อย่าดันขอดูหน่อย อยู่ครึ่งกลาง ลูกชายของข้าอยู่ในรายชื่อด้านหน้า ใครอยู่ในอันดับต้นๆ หยินเจ้าเสียนคือใคร ที่หนึ่งคือหยินเจ้าเสียน ใครจะรู้ข้าไม่รู้ ขอแสดงความยินดี หยินเจี้ยหยวน ขอแสดงความยินดีกับโรงเรียนพี่หยิน ขอบคุณทุกคน ทุกคนขอบคุณ เขาเมามากด้วยสุราสองแก้วข้าน่าจะหยุดไว้ ท้ายที่สุดมันกลับเป็นงานเลี้ยงของลู่หมิง อีกอย่างงานนี้จัดเพื่อเขา เขาจะไม่ดื่มได้อย่างไร ก็จริงๆนะแต่กลัวพรุ่งนี้จะปวดหัว ว้าว อืมอืมอืมหยินเจียหยวน จ๊ะจ๊ะจ๊ะเจ้าเป็นใคร ทำไมเข้าห้องผู้ชายตอนกลางคืน หยินเจียหยวน เรียกข้านางแดงก็ได้ ข้าไม่ได้พบนักปราชญ์อย่างท่านมาหลายปีแล้ว เห็นข้า สวยไหม นี่มันปีศาจก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วนะคะ ทุกคนก็จะลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ก็ถ้าหนูอ่านผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะเพราะว่าหนูก็อ่านภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรงแล้วก็จะลืมไปกดติดตามเพจ ชื่อเพจว่าแปะไว้ให้อ่านเองนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ